ตัวนี้คือ LG OLED TV นะฮะ OLED TV LG เขาเรียกว่า OLED นะ ก็คือย่อมาจาก Organic Light Emitting Diode เป็นทีวีชนิดใหม่ที่มาแทนพวก LCD LED Plasma TV นะครับ ขนาด 55 นิ้ว รุ่นล่าสุดคือ EC 930T
ครับ
ซีรีส์ 9ว่างั้นเถอะซีรีส์
ครับ
ใช่ใช่
9 ก็ถัดมานะครับ ไอตัวนี้เป็นพระเอก ส่วนพระรองนะครับ แต่พระรองเนี่ยตัวใหญ่กว่าคือ Ultra HD เนี่ยคือ 8 ล้านพิกเซลนะครับ หรือว่าถ้าเราคูณกันมาเนี่ยคือ 3840 คูณ 2160
กำลังฮิตเลย
กำลังฮิต
กำลังฮิต
ก็วันนี้เนี่ยสาธิตเยอะนะตัวเนี้ยจะเน้นลูกเล่นทั้งหมดเลยนะครับ ภาพเสียง 3 มิติด้วย
เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของ LED TV ก่อน
หน้าจอ
ว่าถ้าเราซูมเข้าไปตรงสีขาวเนี่ยเราจะเห็นพิกเซลเป็นยังไงนะครับ
Especially for you. I wanna let you know what I was going through. All the time we were apart, I thought of you. You were in my heart, my love never changed. I still feel the same.
เดี๋ยวดูนะครับ เวลาผมเรียกแบบ Pop up Launcher ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ คือมันรวดเร็วมาก แล้วเวลาเราเข้าแอปนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องเข้าไปที่หน้าพวก Smart Home ที่เป็นหน้ารวมแอปก่อนใช่ไหมครับ เราถึงจะเข้าแอปได้ แต่อันนี้คือหน้า Pop up Launcher เนี่ยเขาจะทำเป็นเหมือน shortcut ของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ขึ้นมาให้เรา แล้วแอปที่ผมอยากแนะนำเลยก็คือเป็นแอปนี้ครับแอป CTH
ใครชอบดูบอลนะครับห้องนี้
ดูบอลครับดูบอล
จากที่เห็นตอนต้นรายการเมื่อตะกี้นี้นะครับผม เห็นคุณนัทได้ทำการใช้สมาร์ทโฟนถ่ายทอดสดใช่ไหมครับเป็นพิกเซลของจอ 2 จอนั้นขึ้นบนจอนี้
หลายท่านสงสัยนะคุณบูม
ครับ
นี่ภาพจากมือถือไปขึ้นจอใหญ่ได้ไง
ใช้เวทมนต์หรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับผม
จากมือถือ ทำอย่างไรทำอย่างไร
วิธีการนะครับก็เรียก launcher ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เมนูขวาสุดอย่างนี้นะครับ เลื่อนไปอีกครับ เลื่อนไปขวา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 ปุ๊บจะเจอจอสีเขียวแบบนี้ครับ Screen Share อ่ะ
สัญลักษณ์สีเขียว นะ
Screen Share คืออะไร Screen Share คือการโคลนหน้าจอมือถือนะครับ ขึ้นไปโชว์บนจอทีวีนะครับ เดี๋ยวคุณนัทจะทำการเชื่อมต่อให้ดูนะครับผม
เป็นไงครับ
นะครับ เป็นไงมีเวลาดูด้วย เห็นไหมฮะ
ผมก็มางานครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ก็วันนี้ได้มางานเปิดตัว OLED TV ของ LG รุ่นใหม่ก็ได้ความรู้หลายอย่างครับ ได้ test กับ LED รุ่นเก่านะครับทำให้เห็นความต่างค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนที่ชอบด้านนี้นะครับ ลอง ดู งานต่อไปของ LCDTVTHAILAND ต่อไปนะครับ
การบรรยายวันนี้ก็รู้สึกว่า perfect ดีนะครับ ทีมงานก็น่ารักทุกคนนะครับ แล้ววันนี้ที่ผมมาดูนี่ผมสนใจ OLED ครับ เพราะว่ารอมานาน รู้สึกว่าสีดำนี่ดีมากเลยนะ ถ้าเทียบกับ LED ส่วนบรรยากาศก็สนุกสนานนะครับ ทีมงานให้ความเป็นกันเอง โดยเฉพาะคุณโรมัน คุณชานมอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นงานที่รู้สึกประทับใจครับ ครับ ขอบคุณครับ
ก็ประทับใจวันนี้มาฟังได้ความรู้เกี่ยวกับ LED OLED หรือว่าไฟล์ 4K ก็รู้สึกประทับใจเพราะว่าพี่ๆก็เป็นกันเอง คือสอบถามเรื่องอะไรก็ตอบให้ได้หมด ก็ อยากให้จัดบ่อยๆฮะชอบ ครับ ขอบคุณครับ
3 2 1 เฮ้